สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ตัวชี้วัดข้อ 1.1 ป 3/11 แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน และผลบวกไม่เกิน 1 และโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ข้อคำถามนะคะ นิพาทำเครื่องดื่มนมเย็น โดยใช้ส่วนผสมทั้งหมด ใส่ลงในแก้วดังนี้ นมข้น เศษ1/7 ลิตร น้ำหวานแดง เศษ2/7 ลิตร น้ำร้อน เศษ3/7 ลิตร จากข้อมูลจะได้เครื่องดื่มนมเย็นกี่ลิตร ตัวเลือกข้อ 1 เศษ6/7 ลิตร ข้อ 2 เศษ5/7 ลิตร ข้อ 3 เศษ4/7 ลิตร ข้อ 4 เศษ3/7 ลิตร วิธีคิดนะคะ เราดูที่เศษส่วนข้างต้นนะคะ สังเกตว่าเศษส่วนทั้ง 3 มีตัวส่วนเท่ากันก็คือ 7 ดังนั้นนะคะ เราจะวาดสี่เหลี่ยม ออกมาเป็น 7 ช่องที่มีขนาดเท่ากัน ช่องที่ 1 นะคะ เราระบายสีเหลือง แสดงเศษส่วนของนมข้นก็คือเศษ1/7 สีแดงนะคะ ระบายสี 2 ช่อง แสดงเศษส่วนของน้ำหวานแดง สีฟ้า ระบาย 3 ช่อง แสดงเศษส่วนของน้ำร้อนนะคะ ในการทำเครื่องดื่มนมเย็นนี้ จากโจทย์เขาบอกว่า ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในแก้ว แสดงว่าเศษส่วนทั้ง 3 นี้นำมารวมกัน การรวมกันของเศษส่วนก็คือการบวกเศษส่วน ดังนั้นเครื่องดื่มนมเย็นจะมีปริมาตร ก็คือหาได้จากนำเศษ1/7 บวกด้วยเศษ2/7 บวกด้วยเศษ3/7 คำตอบที่ได้นะคะ การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้นำตัวเศษที่อยู่ด้านบน มาบวกกันก็จะได้1บวก2บวก3มีค่าเท่ากับ6 6 ตัวนี้ก็คือตัวเศษที่อยู่ด้านบน ตัวส่วนนะคะ ถ้าเป็นการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนจะคงเดิมนะคะ ดังนั้นเราจะตอบได้ว่าเครื่องดื่มนมเย็นมีปริมาตรเท่ากับเศษ6ส่วน7ลิตร คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวเลือกที่1 เศษ6ส่วน7ลิตร วันนี้เราก็ได้รู้วิธีการหาคำตอบของโจทย์ในข้อนี้แล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโจทย์ข้อต่อไป สวัสดีค่ะ